สวัสดีครับผมวันนี้มาจัดสเปคในงบไม่ถึงหมื่นนะครับผมโอเค มาดูเป็น ซี พี ยู นะผมจะเป็น INTEL Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ นะ เป็นบอร์ดเป็น ASRock เอช หนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับผม การ์ดจอตัวนี้แน่นอนนะผม ในงบนี้เป็น NVIDIA จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับผมของ ASUS นะ สองกิกะไบต์นะ Memory ผมจะเป็น สี่กิกนะครับผม โอเคส่วน Hard Disk จะเลือกเป็นของ ดับเบิลยู ดี Blue หนึ่งเทราไบต์นะ Power Supply จะเป็น Linkworld LW สอง หกร้อย วัตต์นะครับผม ส่วนเคสเนี่ยผมจะเลือกเป็น NEOLUTION E-SPORT นะครับผม ก็ อยู่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะใน เว็บจัดสเปคและพวกสเปคนะผมไม่ถึงหมื่นนะ เหลือสิบบาท โอเค เรามาดูสเปคกันนะผม เป็น Pentium G สี่ห้าหกศูนย์ นะฮะสำหรับ ซี พี ยู เป็นบอร์ดเป็น ASRock เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม ดี เอส นะครับผม การ์ดจอเป็น ASUS GT หนึ่งสามศูนย์ สองกิกะไบต์นะครับผม แรมเป็น BlackBerry DDR สี่ สี่กิกบัต สองพันสี่ นะครับผม ฮาร์ดดิสก์เป็น ดับเบิลยู ดี หนึ่งเทราไบต์นะครับ Power Supply เป็น แอล ดับเบิลยู หกร้อย วัตต์นะครับผม เคสเป็น NEOLUTION E-SPORT นะครับผม ก็ เป็นบอกเลยว่าก็เล่นเกมได้ลื่น ตัวนะผม เกมออนไลน์ได้สบายๆ เกมออฟไลน์ หลายๆเกมเล่นได้ จี ที เอ ห้า เล่นได้แน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงนะ แต่ถ้ามีตังค์อีกหน่อยอัพแรมขึ้นก็ได้นะผมแปดจิก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ